วันนี้ควีนโอพาทุกคนมาเที่ยวลงสวนเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวสวนทุเรียน อาจจะเห็นทุเรียนอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ประมาณ 8:30 ค่ะ เป็นเช้าวันอันสดใส แดดไม่ร้อนมากนะคะ แต่ว่าควีนโอจะพาทุกคนมาสวนเงาะค่ะ ตอนนี้ที่บ้านเรามีการเก็บเงาะอยู่ แต่จะบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะมีเงาะโรงเรียนเงาะนาสาร แต่เราก็เขาเรียกว่าเงาะนาสารยังไม่ได้ออกลูกยังไม่เป็นลูกมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะพาทุกคนมาเก็บเงาะ สีทองค่ะ คุณอาจจะเคยได้ยินเงาะโรงเรียน เงาะนาสาร แต่อาจจะไม่เคยได้ยินเงาะสีทองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้นี่ข้างหลังควีนโอนะ โอ้โห คุณพ่อ นี่ คุณพ่อของควีนโอขึ้นไปเองเลย คืออายุเยอะแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ก็ยังสามารถที่จะปีนต้นเงาะไปเก็บได้ วิธีการเก็บเงาะเนี่ยค่ะ จริงๆมันก็ ไม่ยาก แต่มันจะเหนื่อยนิดนึงตรงที่ว่าเราจะต้องใช้ไม้ เป็นตะไคร้ คีบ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  อย่างนี้นะคะ นี่คีบไปเสร็จปุ๊บ จะต้องปีนขึ้นไปต้นนะคะ เพราะว่าต้นเขาจะค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อาจจะต้องใช้ความสามารถพิเศษในการปีนนิดนึง แล้วก็ สอยลงมานะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณโอจะหันกล้องให้ทุกคนดูดีกว่านะคะ ว่าวิธีการที่เขาสอยเป็นยังไง นี่ค่ะทุกคน คือด้วยความที่ต้นเงาะต้นนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นต้นที่เราเพิ่งปลูกประมาณกี่ปีแล้วอะแม่ อ๋อต้นนี้ประมาณ6ปีนะคะ ต้นไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเขาก็ออกลูกให้เราได้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังปีนขึ้นไปเพื่อที่จะตัด เงาะที่อยู่บนยอด ซึ่งเราสอยยืนจากข้างล่างไม่ค่อยถึงนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ยแดงๆซูมเข้าไปใกล้ๆเลยอะ ซูมเข้าไปใกล้ๆนี่มันก็จะคล้ายๆพวงลำไยนะ ใครที่เคยเห็นพวงลำไยก็จะห้อยๆ แต่ด้วยความเงาะสีแดงเนาะเราก็จะเห็นเป็นแดงๆพ่อโบกมือหน่อย สวัสดีหน่อย โอ้โห อายุเท่าไหร่แล้วอะทำไมยังปีนได้อะ โอ้โห74แล้วค่ะทุกคน สุดยอดไหมคะคุณพ่อของควีนโอ ปกติไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่นะ อันนี้แบบว่าควีนโอบังคับถ่ายโดยที่แบบเขาไม่สามารถจะห้ามได้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวงั้นเรามาดูกันต่อนะคะ ก็คือว่า เวลาเราสอยออกมาแล้วเนี่ย เราจะปูพื้นข้างล่าง ด้วยผ้าใบนะคะ ซึ่งมันจะง่ายในการที่เราจะเก็บด้วยอะค่ะ ก็คือรวบจากเหมือนพับผ้าห่มอะค่ะ รวบทุกอย่างมาอยู่กองเดียว เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เราก็จะต้องเก็บอะไรที่มันค้างๆอยู่นะคะ ที่คุณพ่อสอยลงมาเมื่อกี้ มันจะตกลงมาตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ย พอเรารวบผ้าใบเสร็จปุ๊บ เราก็จะมากองตรงนี้ และในที่สุดเราก็จะเจอคนหนึ่งคน สวัสดีค่ะป้าลาตีมาอีกแล้ว
ค่ะ
วันก่อนยังเพิ่งคัดมังคุดอยู่ วันนี้เก็บเงาะสีทองเหรอคะ
เก็บเงาะสีทองค่ะ
เหรอ อันนี้กำลังแบบเก็บยังไงอะ
ก็เด็ดใส่ตะกร้าค่ะ
เด็ดใส่ตะกร้า
เด็ดใส่ตะกร้า
เงาะสีทองกับเงาะโรงเรียนมันต่างกันยังไงคะแม่ช่วยบอกคุณผู้ชมนิดนึง
โรงเรียนมันหวานกรอบแต่เงาะสีทองมันกรอบเหมือนกันแต่มันอมเปรี้ยวนิดๆอร่อยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าปกติส่วนตัวของแม่ชอบกินเงาะสีทองหรือเงาะโรงเรียนมากกว่า
ชอบกินเงาะโรงเรียน หวานกรอบ
หวานกรอบเม็ดร่อน
สี ทองมันก็กรอบดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันอมเปรี้ยวนิดๆแต่บางคนก็ชอบอมเปรี้ยว
ใช่ค่ะทุกคน อ๋อ นี่ คือใครที่ชอบเงาะ ถ้าชอบเงาะหวานๆนะ ควีนโอแนะนำให้กินเงาะโรงเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบเงาะแต่ไม่หวานมาก รสชาติอมเปรี้ยวนิดๆ เงาะสีทองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ โอ้โห ขอถ่ายใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะแม่ ทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย
ได้ ได้
ปกติเงาะสีทองมันลูกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
มันลูกใหญ่ค่ะสีทองลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่ลูกโตค่ะ
เงาะที่เราเก็บมาค่ะ เราก็จะทำการใส่ตะกร้านะคะ สมัยก่อนตอนควีนโอเด็กๆอ่ะ เราก็จะทำการตัดเงาะแล้วก็ใส่ลงในตะกร้า แต่ณตอนนี้ที่แม่ทำอยู่แม่ไม่ได้ใช้ตะไคร้แม่ใช้อะไรคะ
แค่มือเด็ดเอาค่ะ
มือปลิดเลยเหรอ
ค่ะ
ใช้มือปลิด
แค่มือเด็ดเอาค่ะ
อ๋อ ใช้มือเด็ดเอา ทำไมอะคะ
มันเร็วกว่าค่ะมันเร็วกว่าที่ใช้กรรไกรหนีบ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 ค่ะ
อ๋อ เนี่ยค่ะ มันจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากกว่าใช้กรรไกรตัดทีละลูกนะคะ
รวดเร็ว ปิดปิดปิดแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
ถ้ากรรไกรหนีบทีละลูกทีละลูกทีละลูกนี่ปลิดลงเลยค่ะ
ปลิดลงเลยนะ
เออนี่แบบนี้
โอ้โห รวดเร็วมากๆ มืออาชีพ ทำมากี่ปีแล้วอะคะเงาะเนี่ย
เพราะนี่ก็เป็น20 กว่าปีได้ค่ะ
20 กว่าปี
20-30 ปีได้แล้ว
โอ้ย มากกว่า 20 ไหมอะ โอ้ 40 กว่าแล้วอะ
มากกว่า มากกว่ามากกว่า
ตั้งแต่จำความได้นี่ก็แบบว่า โตมากับเงาะ ปีนลูกเงาะ
นั่นแหละ
ปีนลูกเงาะว่า <laughs> ปีนต้นเงาะ
ปีต้นเงาะ
ขอดูอีกลูกนึงได้ไหมคะแม่เอาแบบว่า ช่ำๆโอ้โห เนี่ย มันสวยมากเลยทุกคนมันสีแดง สดมาก เมื่อก่อนนะคุณแม่ของพี่หนูจัดช่อเงาะสวยมากตอนนี้ก็จัดสวยแหละแต่ว่าเราไม่ค่อยได้แบบมานั่งจัดขายเป็นช่อเราก็ขายเป็นตะกร้านะคะ สวยขนาดนี้ยอมใจเขาเลยอ่ะ อ่ะแม่ปอกให้อีกลูกนึงได้ไหม
ปอกอีกอะ
ปอกอีก
ปอกอีกปอกอีกอ้าว ลูกโตลูกใหญ่ค่ะดูอ่ะ
เดี๋ยวโชว์
โชว์
อ่ะ
อ้าว ปึ๊บ
ขอดูก่อน
ขาว
จะขาวอวบเหมือนมังคุดอีกไหมเนี่ย
ขาว
แต่มันหวานฉ่ำคือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะสีมัน เงามากอ่ะมันเงาอ่ะมันเงามันฉ่ำ
เนื้อหนาเนื้อแน่นนะ
เนื้อแน่นอ่ะ
เอาชิมอีกชิมอีก
<laughs> โหยระวังนะแม่ นี่ ช่วงนี้หน้าเงาะหน้าทุเรียนเนี่ยอันไหนลูกไหนไม่แน่ใจอันไหนลูกสวยอยากกินนี่ก็ได้ข่าวว่า น้ำตาลขึ้นเพราะว่าช่วงนี้เลยใช่ไหมคะ
น้ำตาลขึ้น
แต่มันอดใจไม่ไหวจริงๆนะผู้ชม อ่ะ โอเค ให้เดี๋ยวตอนนี้ให้แม่ทำงานต่อนะคะ ก็ทุกคนคะควีนโอได้เงาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะเงาะที่แบบสวยเด็ดจากต้นเลยแต่ว่าด้วยความสวยของเขาเนี่ยมันทำให้ควีนโออดใจไม่ไหวนะอยากจะชิมงั้นเดี๋ยวเราเด็ดมาสักลูกหนึ่งนะคะ2ลูกก็ได้ ลูกนี้น่าทาน เลือกได้ <laughs> เอาลูกแดงๆนิดนึงแล้วกันนะคะ อ่ะ ด้วยความที่ควีนโอ๋กินมาตั้งแต่เด็กนะ ปอกเนี่ยไม่ต้องใช้มีด เป็นเรื่องง่ายมากสำหรับชาวสวนที่ปอกผลไม้โดยไม่ต้องใช้มีด นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ย นี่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  ชิม เต็มปากเต็มคำมากๆ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ขาวมาก
ลูกขึ้น
จะบอกทุกคนนะว่า เงาะสีทองอ่ะ มันไม่ได้หวานเหมือนเงาะโรงเรียนนะ ความฉ่ำ ความน้ำเยิ้มมันก็มีเหมือนกัน เพียงแต่ว่า มันไม่หวานจัด มันมีอาจจะอมเปรี้ยวนิดๆ แต่ว่าถ้าคุณเลือกลูกที่มันสีแดงจัดมากๆ มันจะหวานนะคะ โอ้โห แบบ อยากให้ทุกคนได้มาชิมเลยอ่ะ คุณป้าราตรี ถืออะไรอยู่
โอ้ค่ะ
ถือเฮาะนะคะ ถือเฮาะ เฮาะอะไรคะ
โรงเรียนค่ะ
เฮาะโรงเรียนนะคะ ดูน่าทานมากเลย อ่ะ ไป กลับบ้านกันค่ะ ถ่ายให้พวกฉันไหม โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
อันมาเลย
จริง
ในรองเท้าขอดูรองเท้าหน่อยพี่ฟู
รองเท้าใครรองเท้าแม่เลย กูเจ็บตรงไหนไหมอ่ะ
ไม่
นี่ก็หมดเลย
ตอนแรกไม่เห็นว่ามันมีอันนี้
เราได้ยินเสียงกึกกักกึกตุบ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 
มันไม่เห็นเลยอ่ะ
ขอโทษที่หัวเราะ
โอ๊ยมันคืออะไรอ่ะ
กับปวด
โอ๊ย
จังหวะนี้เพลงต้องเข้าแล้วนะ โอ้ยหา ความรักความเมตตา